สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ หงส์ทุบสถิติสโมสร หวังกระชากตัวนูนเยสเข้ารัง กลายเป็นกระแสข่าวมาแรงแซงทางโค้งจริงๆ เมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อทางด้านสายข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะชื่อดังก้องโลก ได้รายงานว่า หงส์แดงลิเวอร์พูลยอดทีมสโมสรขวัญใจแฟนบอลชาวไทยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมที่จะทุบสถิติในการซื้อตัวของสโมสร ด้วยการเตรียมเงินมากถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร เพื่อทำการคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสศูนย์หน้าฟอร์มฮอตของเบนฟิก้า ทีมแกร่งจากลีกโปรตุเกสมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคาดหวังว่าทางเหยี่ยวลิสบอนจะพึงพอใจกับข้อเสนอนี้ และทางหงส์แดงหวังที่จะปิดดีลนี้ให้สำเร็จอีกด้วย หงส์แดงกำลังมองหาผู้เล่นแนวรุกคนใหม่มาเสริมทัพ หลังมีแนวโน้มที่จะสูญเสียซาดิโอ มาเน่ปีกตัวจี๊ดของทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคาดการณ์กันว่าน่าจะลงเอยกับทางบาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน แม้ว่าทางเดอะเรดแมชชีนนั้นจะทำการปฏิเสธในข้อเสนอในการยื่นซื้อตัวของทางเสือใต้มาแล้วถึงสองรอบก็ตามและปรากฏว่าชื่อของนูนเยสนั้นกลายเป็นที่น่าสนใจขึ้นมาทันที เนื่องจากศูนย์หน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบนฟิก้าในซีซั่นที่ผ่านมา หลังจากที่ตะบันซัลโวไปถึง สามสิบสี่ ประตูรวมทุกรายการ อีกทั้งลิเวอร์พูลเองนั้นก็ได้รับรู้ถึงความเก่งกาจของนูเยสว่าสุดยอดมากเพียงใด หลังจากที่เจ้าตัวระเบิดฟอร์มด้วยการซัดประตูใส่ทางหงแดง ได้ทั้งเกมเหย้าและเกมเยือน ที่ทั้งสองทีมพบกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศฤดูกาลล่าสุด แม้ว่าทางเหยี่ยวลิสบอนนั้นจะเป็นฝ่ายที่กระเด็นตกรอบด้วยการแพ้ไปด้วยสกอร์รวม สี่ ประตูต่อ หก แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของนูนเยสนั้น สร้างความประทับใจให้กับเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานของลิเวอร์พูลได้เป็นอย่างมากโดยทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าในข้อเสนอที่ทางลิเวอร์พูลได้ยื่นมาให้ทางเบนฟิก้าทำการพิจารณานั้นจะมาในรูปแบบค่าตัวเบื้องต้นราคา แปดสิบ ล้านยูโร บวกกับออปชั่นพิเศษที่ทางหงแดงได้ใส่เอาไว้ในข้อเสนอนี้ ซึ่งประเมินกันแล้วน่าจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าจูเลียนวอร์ดผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลคนใหม่ ซึ่งเข้ามารับบทบาททำหน้าที่แทนไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเป็นคนเดินหน้าเจรจากับเบนฟิก้าด้วยตัวเอง เพื่อดึงนูนเยสมาเสริมทัพให้ได้ตามที่เจอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันต้องการและถ้าหากเบนฟิก้าได้ตอบตกลงดีลนี้ขึ้นมาจริงๆแล้วล่ะก็จะทำให้ลิเวอร์พูลทุบสถิติสโมสรในการซื้อตัวนักเตะขึ้นมาทันที โดยก่อนหน้านั้นหงแดงยอมควักเงินเป็นจำนวนมากถึง แปดสิบห้า ล้านยูโรในการดึงตัวเวอร์กิลฟันไดปราการหลังพันแกร่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากเซาท์แฮมป์ตันในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเมื่อฤดูกาล สองพันสิบ เจ็ดถึงสองพันสิบแปด อีกด้วย ตามคาดลิเวอร์พูลปฏิเสธบาเยิร์นยื่นซื้อมาเน่รอบสองลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่จะยื่นขอซื้อซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลรอบสองไปเป็นที่เรียบร้อยตามรายงานจาก The Athletic สื่อชั้นนำของเมืองผู้ดี อนาคตของมาเน่กลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดของวงการลูกหนังในขณะนี้หลังมีรายงานว่าเจ้าตัวอยากที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลอีกหนึ่งปีก็ตามเนื่องจากต้องการที่จะออกไปหาความท้าทายครั้งใหม่ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวเขามากที่สุดโดยก่อนหน้านี้หงแดงเคยปฏิเสธข้อเสนอจากเสือใต้ที่ยื่นเข้ามาในรอบแรกเป็นจำนวน ยี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันสิบ ล้านบาทก่อนที่แชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันจะยื่นเข้ามารอบสองเพิ่มมาเป็น สามสิบ ล้านปอนด์หรือราวประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ล้านบาทแต่ทางลิเวอร์พูลก็ยังใจแข็งบอกปัดข้อเสนอนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยทั้งนี้เป็นที่คาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลจะยอมปล่อยมาเน่ที่เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกหนึ่งปีก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทเท่านั้น สำหรับซาดิโอ มาเน่นั้นได้ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัว สามสิบสี่ ล้านปอนด์ โดยทำไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประตูกับอีก สี่สิบแปด แอสซิสต์ในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบเก้า เกมรวมทุกรายการ โดยในช่วงเวลาที่ค้าแข้งอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์นั้น มาเน่พาทัพหงแดงกวาดแชมป์มาได้ถึง หก รายการ ไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ เอฟเอคัพ และคาราบาวคัพนอกจากนี้มาเน่ยังได้พาทีมชาติเซเนกัลผงาดคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นมาครองได้เป็นสมัยแรกเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาพร้อมกับพาทัพสิงโตแห่งเตลังกาไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีนี้ได้สำเร็จอีกด้วยซาโยนาระหงแดงปักป้ายขายมินามิโนะ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ทาคูมิ มินามิโนะเตรียมตัวที่จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ในเร็วๆนี้หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ตั้งค่าตัวดาวเตะเลือดซามูไรเอาไว้ที่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยมีถึง ห้า สโมสรที่ได้ให้ความสนใจอยากได้ไปร่วมทีมกันเลยทีเดียว มินามิโนะได้ย้ายจากเรดบูลซาบวกทีมชั้นนำในลีกออสเตรียมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองในฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ด้วยค่าฉีกสัญญา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์หรือราวประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทแม้ในฤดูกาลนั้นมินามิโนะจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางลิเวอร์พูลแต่แข้งชาวญี่ปุ่นรายนี้แทบจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมแต่อย่างใดแถมยังปรับตัวในถิ่นแอนฟิลด์ไม่ได้ถึงขนาดที่ถูกส่งไปให้เซาท์แฮมป์ตันไปใช้งานภายใต้สัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และกลับมาที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเถึง สองพันยี่สิบสอง แม้ว่ามินามิโนะจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์บอลถ้วยมาครองได้ถึงสองรายการ นั่นก็คือคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพแถมยังครองตำแหน่งดาวซัลโวของทีมได้ทั้งสองรายการ แต่ในสองรายการหลักอย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจ้าตัวแทบไม่สามารถสอดแทรกตำแหน่งผู้เล่นชุดหลักได้เลย และถูกตัดชื่อออกจากทีมอยู่บ่อยครั้ง โดยยอดทีมแห่งลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ได้ทำการตั้งราคาขายมินามิโนะเอาไว้ที่ตัวเลข สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือราวประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท โดยทางยูสุเกะ อาคิยาม่า เอเย่นส่วนตัวของนักเตะได้เดินทางไปยุโรปเพื่อที่จะทำการนัดเจรจากับหลายๆสโมสรที่แสดงให้ความสนใจในตัวดาวเตะชาวอาทิตย์อุทัยรายนี้ สำหรับตอนนี้มีรายงานว่ามีถึง ห้า สโมสรที่แสดงตัวให้ความสนใจมินามิโนะโดยเริ่มจากลีดยูไนเต็ดที่มีเจสซี่มาร์ชเป็นกุนซือคุมทัพอยากได้มินามิโนะเป็นอย่างมาก หลังพวกเขาเคยประสบความสำเร็จด้วยกันสมัยอยู่กับเรดบูลซาลบวร์ก ขณะที่เซาท์แฮมป์ตันก็ยังคงอยากได้ตัวมินามิโนะกลับมาโลดแล่นในถิ่นเซนต์แมรี่ เนื่องจากทัพนักบุญยังคงประทับใจผลงานของนักเตะสมัยที่ย้ายมาเล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันในช่วงครึ่งซีซั่นหลังฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ยังมีวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ที่มีวางฮีชานศูนย์หน้าชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของมินามิโนะสมัยอยู่กับเรดบูลซาลบวร์กค้าแข้งอยู่ในที่นี่อีกด้วย และฟูแล่มน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก็อยากได้นักเตะรายนี้เช่นกัน หลังจากที่เจ้าสัวน้อยต้องปล่อยฟาบิโอคาวันโยดาวรุ่งตัวเก่งไปให้กับหงแดง และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะยังมีทีมจากลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างโมนาโก ซึ่งเตรียมตัวจะได้รับเงินก้อนโตจากการที่พวกเขาจะขายโอริเลียง ซูอาเมนีมิดฟิลด์ตัวเก่งไปให้กับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดก็แสดงความต้องการที่อยากจะได้ตัวมินามิโนะไปร่วมทีมด้วยเช่นกัน ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ และเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ